เป็นอุทาหรณ์ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังกันเป็นข่าวแรกในวันนี้เลย ส่วนข่าวต่อไปครับ ไฟไหม้บ้านของคุณตาและคุณยายซึ่งเป็นผู้พิการทั้งคู่นะฮะ เป็นเรื่องที่สลดใจมากๆครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าคุณตาและคุณยายเป็นผู้พิการ จะเอาตัวเองออกมาจากบ้านก็ไม่ทันนะฮะ คือค่อยๆออกมาจะหยิบข้าวของทรัพย์สินมีค่าติดตัวออกมาไม่ทันเลยนะครับ เนื่องจากว่าคุณตาวัย แปดสิบ ปี ชื่อว่าคุณตาสวัสดิ์พิการขาลีบทั้งสองข้าง จะเดินก็ลำบาก ส่วนคุณยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ตาเนี่ยมองไม่เห็นทั้งสองข้างนะครับ คุณตาวัย แปดสิบ ทำหน้าที่เป็นดวงตาแทนคุณยาย แต่คุณตาขาก็ลีบ
อืม
คุณยายพิการทางสายตามองก็ไม่เห็น ทำให้ออกมาได้เพียงแค่ตัวเท่านั้น ทรัพย์สินเนี่ยออกมาไม่ทันนะฮะคุณผู้ชม
อืม
เหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสลดใจทั้งคู่มานั่งอยู่หน้าบ้านตรงแคร่ไม้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคือเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นตามรายงานก็คือที่ชั้นสองก่อน ก่อนที่มันจะลามไปทั่วบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่เองก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ตรวจสอบดูบ้านเสียหายทั้งหลัง ข้าวของเครื่องใช้ วอดเสียหายไปกับไฟทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยมีทางด้านของผอ.โรงเรียนตาคงวิทยาในพื้นที่นะคะ
ครับ
มาบอกว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของนักเรียนชั้นมสาม น้องธรรมสินที่อาศัยอยู่กับปู่และย่าเนี่ยค่ะ ก็คือคุณตาสวัสดิ์เนี่ยนะคะ กับคุณยายสมาน บ้านนี้อยู่กันสามคน ปู่ย่าหลาน หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเห็นใจมากแล้วก็อยากให้คนใจบุญ ถ้าเกิดว่ามีกำลังทรัพย์สามารถช่วยเหลือได้นะคะผอ.เองก็ฝากมาเป็นเบอร์ของทางด้านผอ.SURAPONG รัตนโคตรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็ติดต่อให้ความช่วยเหลือกันได้ ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ตอนนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อืมเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายแล้วก็หลานด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็